สวัสดีครับก็มาพบกับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆอีกแล้วนะครับ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหกนะศูนย์สองหกแล้วนะครับ อี พี ที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ไปเดียวกัน ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะครับพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับมาพบกับองค์แรกเลยนะครับสำหรับพระวันนี้นะครับหลากหลายนะครับ มีหลายแบบใหม่ๆให้ท่านได้ชมกัน องค์แรกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ เก่าๆนะครับเนื้อแกร่งนะครับเนื้อปูนเพชรนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับด้านหลังก็ เป็นสมเด็จโตนะครับสมเด็จโตนะครับ ด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ นะครับด้านหน้านะครับ เป็นสมเด็จ เกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับเนื้อปูนเพชรนะครับ แกร่งๆนะครับด้านหลัง เป็นสมเด็จโตนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สองเช่นเดียวกันนะครับเป็น สมเด็จ นะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ นะครับ เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับหลังก็ เป็นสมเด็จโตนะครับสนใจนะครับต้องการมีไว้ เก็บบูชานะครับสะสมนะครับ ครับเนื้อแกร่งๆเลยนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ นะครับเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จโตนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับ เป็นเนื้อปูนเพชรเช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้เกศ จรดซุ้มนะครับ เนื้อแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับเนื้อแกร่ง เป็นเนื้อปูนเพชรนะครับด้านหลังเป็น เป็นระฆังนะครับเป็นระฆังนะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับ ปิดห้าองค์เราก็มีพระแถมให้ท่านหนึ่งองค์นะครับ มีพระแถมให้ท่านหนึ่งองค์ นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม ชื่นชอบนะครับอยากสะสมนะครับ สมเด็จวังหน้านะครับ ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สามต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อแกร่งนะครับเนื้อปูนเพชรนะครับเนื้อปูนเพชร แกร่งๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญนะครับรัชกาลที่ห้านะครับเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ นะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อปูนเพชรเนื้อแกร่งๆเลยนะครับ ต่อไปแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ นะครับเกศจรดซุ้มนะครับเนื้อแกร่งๆนะครับเนื้อปูนเพชรเก่าๆเลยนะครับ ด้านหลังเป็นเหรียญรอห้าสองเหรียญนะครับหน้าหลังเลยนะครับตรงนี้นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทหมดนะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับสนใจก็ ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับสะสมไว้ดีนะครับ ต่อไปแถวที่สองนะครับแถวที่สองทั้งแถวนี้จะเป็น พระ สายลุงนะครับพระสายลุงนะครับ นะครับ อำนาจวาสนาบารมีนะครับ จะดีขึ้นนะครับเมื่อนะครับ สมเด็จทรงครุฑนะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับ นะครับเป็นสมเด็จสายลุงนะครับ ท่านที่ต้องการเสริม อำนาจ วาสนาบารมีนะครับ สะสมไว้นะครับสมเด็จทรงครุฑนะครับ ด้านหลังนะครับ สมเด็จทรงครุฑนะครับ ตอนที่ต้องการเสริมนะครับพวกอำนาจวาสนาบารมีนะครับควรสะสมไว้นะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สององค์ที่สองนะครับแถวที่สององค์ที่สอง นะครับสมเด็จทรงครุฑอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เสริมอำนาจเสริม วาสนาเสริมบารมีนะครับด้วยสมเด็จทรงครุฑนะครับ เราชมกันได้นะครับแถวที่สององค์ที่สองนะครับ เนื้อแกร่งๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปแถวที่สององค์ที่สามเป็น สมเด็จทรงครุฑอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ สมเด็จทรงครุฑอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เพิ่มอำนาจเพิ่มวาสนาเพิ่มบารมีนะครับต้องสะสมเลยครับสมเด็จทรงครุฑนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับ แถวที่สององค์ที่สาม นะครับสวยงามนะครับแถวที่สององค์ที่สาม ต่อไปแถวที่สององค์ที่สี่นะครับเป็นสมเด็จสายรุ้งเช่นเดียวกันนะครับบางๆเลยนะครับ เป็นสมเด็จ ทับในระฆังนะครับ สมเด็จ นะครับ สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับแถวที่สององค์ที่สี่นะครับสมเด็จ เนื้อสายรุ้งนะครับ สายรุ้งนะครับพิมพ์สายรุ้งนะครับ แถวที่สององค์ที่สี่นะครับต่อไปแถวที่สององค์ที่ห้าก็เป็นสมเด็จสายรุ้งอีกองค์หนึ่งนะครับที่น่าสะสมนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับนั่งอยู่ ระฆังครอบอยู่นะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ ชอบสะสมนะ พระสมเด็จ ที่ แปลกๆนะครับก็ ปิดขึ้นมาได้นะครับทุกองค์สองร้อยบาทหมดนะครับ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่สาม องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอยนะครับนะครับ องค์นี้สวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นหยกนะครับนะครับด้านหลังเป็นหยกเลยนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับน่าสะสมมากเลยนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับก็เป็นหยกแดงนะครับเม็ดใหญ่มากนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จนะรูปไข่เหมือนกันนะครับเป็นสมเด็จรูปไข่ เป็นสมเด็จรูปไข่เหมือนกันนะครับ แถวที่สองเอ้ยแถวที่สามองค์ที่สองนะครับแถวที่สามองค์ที่สอง ด้านหลังเป็นหยกสีเขียวนะครับด้านหลังเป็นหยกสีเขียว สองร้อยบาททุกองค์นะครับ ไม่ปิดเสียเสียดายแน่นะเสียใจแน่เลยนะครับแถวที่สามองค์ที่สอง ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จรูปไข่อีกนะครับ นะครับ เป็นสมเด็จรูปไข่นะครับ ด้านหลังเป็นหยกนะครับหยกสีเขียวนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จรูปไข่อีกนะครับประดับพลอยนะครับประดับพลอยนะครับแถวที่สามนี้ประดับพลอยทั้งแถวนะครับ นะครับแถวที่สามองค์ที่สี่นะครับ ด้านหลังก็หยกสีเขียวนะครับหยกสีเขียวนะครับ หยกสีเขียวนะครับ ต่อไปแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังก็เป็นหยกสีเขียวนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นหยกกลมนะครับอันนี้นะครับเป็นแก้วกลมนะครับ สมเด็จโตนะครับประทับบน บนบน แก้วกลมนี้เลยนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับสวยงามนะครับประดับพลอยนะครับ สนใจสะสมนะครับ สมเก็บรักษาไว้บูชานะครับ แถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองเช่นเดียวกันนะครับ ครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับประดับพลอยนะครับ เหมาะสำหรับสะสมเก็บไว้บูชานะครับ แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จประดับพลอย นะครับ เป็นลูกบอลกลมๆเนี่ยนะครับ เป็นหยก ไม่แน่ใจนะครับอาจจะแก้วหรือหยกนี่นะครับ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับน่าจะเป็นแก้วนะครับแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับนี่ แถวที่สามองค์ที่สามนะครับสนใจนะครับ สมเด็จประดับพลอยแปลกๆนะครับแปลกๆสวยงามนะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์แถวที่สี่องค์ที่สามต่อไปแถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับเช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จนั่งบน ลูกแก้วนะครับประดับพลอยนะครับสวยๆเลย นะครับสมเด็จ ประดับพลอยสวยๆนะครับนั่งบนลูกแก้วนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับสองร้อยบาททุกองค์นะครับช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับพระช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสองร้อยบาทนะครับ นะครับ แถวที่สี่องค์ที่ห้านะครับ เป็นลูกแก้วอันนี้แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดเลยนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์ที่ห้านี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นสมเด็จโตนะครับ องค์นี้จะ ประดับพลอยสวยงามนะครับประดับพลอยสวยงามเลยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่สี่องค์ที่ห้าไม่ได้ดูติดนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปแถวที่ ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่ง เป็นสมเด็จประดับพลอยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นสมเด็จประดับพลอยเหล็กไหลนะครับประดับพลอยเหล็กไหลนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ ไม่เหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จประดับพลอยเหล็กไหลนะครับ สมเด็จประดับพลอยเหล็กไหลนะครับ องค์นี้เป็นพง ปกโพนะครับปกโพนะครับ เหล็กไหลนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ อี พี นี้รับรองนะครับพระสวยๆทั้งนั้นนะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จประดับพลอยเหล็กไหลนะครับ ต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จประดับพลอยเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับแหวกม่านนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สอง นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สองนะครับ สมเด็จประดับพลอย เหล็กไหลนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สองนี่แหวกม่านนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จ เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลนะครับ แม่เหล็กดูติดนะครับเป็นแม่เหล็กเหล็กไหล นะครับ เป็นแม่เหล็กเหล็กไหลนะครับ ปิดทองนะครับ นะครับ ประดับพลอยนะครับประดับพลอย แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับเป็นสมเด็จเหล็กไหลพิมพ์พระประธานนะครับพิมพ์พระประธาน นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สามต่อไปแถวที่ห้าองค์ที่สี่ แถวที่ห้าองค์ที่สี่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะไกเซอร์ นะครับแถวที่ห้าองค์ที่สี่ไกเซอร์นะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่ไกเซอร์นะครับ นะครับประดับพลอยนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สี่ ไกเซอร์ประดับพลอยนะครับ สวยงามนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สี่ ปิดทองเช่นเดียวกันนะครับต่อไปแถวที่ห้า องค์ที่ห้านะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้าก็ เป็นพิมพ์ไกเซอร์เหมือนกันนะครับไกเซอร์เหมือนกันนะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับ เป็นเหล็กไหลนะครับเหล็กดูดติดนะครับแถวที่ห้าองค์ที่ห้า สมเด็จ เหล็กไหลไกเซอร์ ประดับพลอยนะครับ ประดับพลอย ต่อไปแถวที่หกนะครับแถวที่หกเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับ หลังเรียบนะครับองค์นี้หลังเรียบนะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับ เป็นสมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบนะครับ นะครับ แถวที่หกองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จเหล็กไหลหลังเรียบนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สองนะครับก็เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่เหล็กไหลหลังเรียบอีกเช่นกันนะครับ เหล็กดูดติดนะครับ สมเด็จเหล็กไหลนะครับ หลังเรียบนะครับ แถวที่หกองค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สามนะครับแถวที่หกองค์ที่สาม เป็นสมเด็จ เหล็กไหลหลังเรียบเช่นกันนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ เหล็กดูดติดนะครับ โทษนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่สี่นะครับแถวที่หกองค์ที่สี่ เป็นสมเด็จ เหล็กไหลอีกแบบหนึ่งนะครับองค์นี้ใหญ่นิดนึงนะครับเป็นไกเซอร์นะครับสีขาวสีเงินครับสีเงิน นะครับไม่เหล็กดูดติดนะครับไม่เหล็กดูดติด แถวที่หกองค์ที่สี่นะครับสมเด็จไกเซอร์นะฮะสีเงินนะครับเนื้อเหล็กไหลนะครับ ต่อไปแถวที่หกองค์ที่ห้าก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์ เนื้อเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับ สมเด็จไกเซอร์เนื้อเหล็กไหลเช่นเดียวกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับ สมเด็จไกเซอร์เนื้อเหล็กไหลนะครับ แถวที่ องค์นี้แถวที่หกองค์ที่ห้านะครับต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จ เนื้อหอมนะครับสมเด็จเนื้อหอมนะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับ สองสี่ศูนย์แปดนะครับสมเด็จเนื้อหอมนะครับ หลังมีเม็ดพระธาตุนะครับหลังมีเม็ดพระธาตุนะครับ แถวที่เจ็ด องค์ที่หนึ่งนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งสมเด็จเนื้อหอมนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สอง เป็นสมเด็จเนื้อหอมนะครับ สองสี่ศูนย์แปดเหมือนกันนะครับสนใจก็ปิดเข้ามานะครับท่านชื่นชอบสมเด็จเนื้อหอมนะครับ นะครับหลังมีพระธาตุเหมือนกันนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ แถวที่เจ็ด องค์ที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สาม เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสองสี่ศูนย์แปดนะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่สามนะครับ ด้านหลังก็มีเม็ดพระธาตุนะครับเม็ดพระธาตุเยอะนะครับองค์นี้ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับชอบสมเด็จเนื้อหอมนะครับ เก่งแกร่งเก่าๆนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สาม ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่ นะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่แล้วนะครับ มีเม็ดพระธาตุนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จเนื้อหอมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ นะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังมีเม็ดพระธาตุสีแดงนะครับ ด้านหลังมีเม็ดพระธาตุนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้า ต่อไปแถวที่ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่แปดไอ้แถวแถวที่เจ็ดองค์ที่หนึ่งนะแถวเออแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งถูกต้องนะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงนะครับ เป็นสมเด็จเรืองแสงที่มืดนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังมีหมุดนะครับด้านหลังมีหมุด แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ สมเด็จเรืองแสงนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สองนะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงนะครับพิมพ์ ฐานสิงห์นะครับฐานสิงห์องค์นี้ฐานสิงห์นะครับแถวที่แปดองค์ที่สอง มีหมุดนะครับมีหมุดแถวที่แปดองค์ที่สอง แถวที่แปดองค์ที่สามก็เรืองแสงเหมือนกันนะครับ ฐานสิงห์นะครับองค์นี้ฐานสิงห์ชัดเจนนะครับท่านที่ชอบสมเด็จเรืองแสงนะครับ นะครับองค์นี้มีสามหมุดเลยนะครับมีหมุดสามหมุดเลยนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ ฐานสิงห์เช่นกันนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับฐานสิงห์เช่นเดียวกันนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ สมเด็จเรืองแสงนะครับ องค์นี้มีสองหมุดนะครับแถวที่แปดองค์ที่สี่ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จเรืองแสงอีกองค์หนึ่งนะครับ ฐานสิงห์เช่นเดียวกันนะครับ ทุกองค์สองร้อยบาทนะครับทุกองค์สองร้อยบาทนะครับปิดมาห้าองค์เรามีพระสมเด็จแถมให้ท่านหนึ่งองค์นะครับ แถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับช่องทางการติดต่อก็ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด เพื่อให้ทันจากการติดตามนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งเป็นสมเด็จ ถักเชือกเก่าๆเลยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ นะครับแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับองค์นี้องค์เล็กแล้วนะครับหลังเรียบนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สองเป็นสมเด็จ เก่าๆถักเชือกอีกเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับเนื้อแกร่งนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สองครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สองร้อยบาททุกองค์นะครับสองร้อยบาททุกองค์ทุกองค์นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สอง นะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับเป็นนางพญานะครับนางพญา กุนครไทยนะครับ เป็นนางพญากุนครไทยนะครับ เป็นนางพญาสองหน้านะครับนางพญาสองหน้านะครับ กุนครไทยนะครับ สนใจก็ปิดกันได้นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สี่เป็น นางพญากุนครไทยเช่นเดียวกันนะครับ นางพญากุนครไทยนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ เป็น เป็นสองหน้านะครับ เป็นกลุ่มสองเป็นพิมพ์สองหน้านะครับนางพญาสองหน้านะครับกุนครไทย สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ ต่อไป องค์สุดท้ายสำหรับ อี พี ยี่สิบหก นี้แล้วนะครับแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับเป็น นางพญากุนครไทยสีเขียวนะครับองค์นี้มีกลิ่งนะครับกลิ่งดัง นะครับกลิ่งดังเลยนะครับองค์นี้ แถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับองค์สุดท้ายสำหรับ อี พี ยี่สิบหก นี้นะครับ อี พี ศูนย์สองหก นะครับ นะครับเป็นกลิ่งเออเป็น นางพญานะครับกุ นครไทยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับท่านที่ชื่นชอบนะครับ นางพญามีให้สามองค์นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามานะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรก็เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สี่สามสามแปดแปดนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ สำหรับ อี พี ยี่สิบหก นี้ก็ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เฝ้าติดตามนะครับพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้าวันพุธนะครับ อี พี หน้าวันพุธนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่ยี่สิบหกเราขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากครับ